อย่าช็อต feel คุณครูได้ไหมออกกล้อง อ่ะหัวหน้าเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยดูซิที่บอกว่ามีโอ้โหยิ้มแป้นได้คำว่าอะไร ผัดไทย ผัดไทยภาษาอะไรลูก แปลว่าอะไร ฮะผัดไทยเขมรแปลว่า แผ่นดินเฉลิมประเทศผัดไทยทวีมีชัย active มากนะครับใบหมอนได้คำว่า แปะเจีย แปลว่า เงินให้พิเศษนะครับให้ไป แล้วเลยอะไรครับ กันก่อน อ่ะวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันก็คือ บาลีสันสกฤตมสองเคยเรียนไหมมหนึ่งเคยเรียนไหม จริงเหรอ โอเคนะครับอ่ะดูของแค่สองอย่างคาบนี้หนึ่ง พวกเรา บอกหลักสังเกตได้ว่าอันไหนเป็นบาลีอันไหนเป็นสันสกฤตดูวิธีแยกอ๋อถ้าเป็นแบบนี้อันนี้เป็นบาลีถ้าเป็นอันนี้อันนี้เป็นสันสกฤตสองพอทุกคนรู้หลักการแยกแล้วทุกคนบอกคุณครูได้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นบาลีค่ะอันนี้มันเป็นสันสกฤตค่ะ จบนะครับสองคาบนี้ใครทำได้คือ รู้ผ่านคาบนี้นะครับผลการเรียนรู้ของเราคาบนี้มีแค่นี้อะไรเยอะเห็นข้อความมายาวๆหนังสือหน้าหนึ่งหนูจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนไม่ใช่คำไทยอันไหนเป็นบาลีอันไหนเป็นสันสกฤต ดูตัวสะกดถ้าเป็นคำไทยมันจะเป็นยังไงลูก มันจะสะกดตรงแต่ถ้าเป็นภาษาอื่นมันจะเป็นยังไง อ่ามันจะสะกดไม่ตรงตามมาตรา อ่าเอางี้ ช่วยเติมประโยคให้คุณครูหน่อย ผมกำลังจะเอาหนังสือไปตีพิมพ์ แต่ต้องเอาไปให้จุดจุดจุดตรวจก่อน ระหว่างกอไก่บรรณารักษ์ ขอไข่บรรณาธิการ บรรณารักษ์หรือบรรณาธิการ เป็น บรรณาธิการรู้ได้ไงว่าเป็นบรรณาธิการ
มันมันมันดูใช่
มันดูใช่มันดูแล้วหนูรู้ไหมว่าบรรณาธิการแปลว่าอะไร อ่ะทายสิบรรณาธิการทำงานเกี่ยวกับหนังสือบรรณารักษ์ทำงานเกี่ยวกับหนังสือทุกคนคิดว่าคำว่าบรรแปลว่าอะไร
หนังสือ
เฮ้ยเก่งว่ะ เก่งธนาคารธนาคารคืออะไร ที่ฝากเงินธนบัตรคืออะไร เงิน ธนะน่าจะแปลว่าอะไร เงินเห็นไหมพอเราเรียนไปเราจะรู้ความหมายของรากศัพท์ธนะบวกกับอาคารกลายเป็น สถานอาคาร ที่ใช้เปลี่ยนเงินอ่าธนะบวกกับบัตรธนะคือเงินบัตรก็คืออ่าก็คือลักษณะเป็นแผ่นนะเงินก็คือแบ่งใช่ไหมธนชาติแปลว่าอะไร มีเพื่อนชื่อธนชาติธนชาติธนะแปลว่าเงินบวกกับคำว่าชาติคือ ชาติแปลว่าอะไรลูก ชาติ ธนชาติชื่อหนูแปลว่าอะไร ไม่รู้อ่าเรียนไปเดี๋ยวเราจะรู้ชื่อตัวเองนะธนะคือเงินชาติคือการเกิดการกำเนิดธนชาติคือธนชาตินั่นเองคือผู้ที่เกิดมาพร้อมกับทรัพย์สิน เป็นไงนะครับนี่แหละลูกคำภาษาบาลีสันสกฤตมันก็คลุกคลีอยู่รอบๆตัวเราแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเรียนเพื่อจะรู้ความหมายมันแล้วก็ใช้มันให้ถูกต้องครูขออย่างน้อยๆนะครับอ่ะที่จำได้คนละสามข้อ ครูขอ วิธีสังเกตภาษาบาลีสามข้อ วิธีวิธีสังเกตภาษาสันสกฤตสามข้อแล้วก็เขียนลงสมุด มันมีประมาณแปดข้อสิบข้อแต่เดี๋ยวเราครูขอให้เรา แต่ตอนตอบให้หลับตา อ่าถามถามถามกฤตเมธ ขอ วิธีบาลีข้อหนึ่งสันสกฤตข้อหนึ่ง
บาลีไม่นิยมใช้คำควบกล้ำ
บาลีไม่นิยมควบกล้ำสันสกฤตนะครับ
นิยมใช้คำ
นิยมควบกล้ำโอ้หากินง่ายมาก ถูกต้องเลย
บาจากช้างก็มาจากเพลงช้าง บาคือมาจากบาลีสันมาจาก สันสกฤตนะครับอ่ะลองดูซิว่าทุกคนจะบาบาบากับสันสันสันได้ไหมครับ เอาทีลานเอาบาบาบาก่อน อ่ะลองคอไปพร้อมกับคุณครูนะครับร้องเป็นทำนองเพลงช้างหนึ่งสองสามบา บา บา แยกบาลีเป็นหรือเปล่า ลิลอ จุฬาขอไข่แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ให้ ให้บอกหนึ่งสองสามปั๊บบาบาบา แยกบาลีเป็นหรือเปล่าลีลอจุฬาขอไข่เช่นวางลีลาเขเขมาไม่ชอบควบกล้ำหรือสีสลาลอกตัวสะกดตัวตาม ทุกคนต้องมี inner ไปนะ สันสันสัน แยกสันสกฤตได้เปล่า รอหันมนโทกอสอเช่นภรรยากษัตริย์ครุฑสฤษีสอสลาชอบที่สุดรอรึควบกำก็มี ไหนเขต เขตแปลว่าอะไรลูก อ่าเขตดินแดนพื้นที่เขตนะครับมาดูของสันสกฤตสันสกฤตไม่ใช้ขอไข่สันสกฤตใช้อะไรกสนะครับถ้าเขตของบาลีสันสกฤตจะเป็นกสกลายเป็นคำว่า เกษตรนะครับเกษตรแปลว่า อะไรเกษตร ไม่ใช่อำเภอครับ พื้นที่นะครับที่ดินดินแดนเห็นไหมเขตกับเกษตรเขมา เขมาแปลว่าความ ชื่นชมยินดีนะครับเขมหรือเขมาถ้าบาลีเป็นเขมสันสกฤตคือ เกษมเกษมสุขยินดีนะครับบาลีชอบใช้ขอไข่สันสกฤตชอบใช้กส บาลีชอบใช้ขอไข่สันสกฤตชอบใช้กสนะครับไม่ชอบควบกล้ำฤาษีศาลา ไม่ชอบคำควบกล้ำไม่ชอบสฤษีไม่ชอบสอศาลาล็อกตัวสะกดตัวตามจำได้ไหม วรรคแรกไก่อะไร ไก่ไข่ปลาข้างู โจโฉ ตัดฐาน ปลาเผา เต่าถึง โอ้โห จำอันนี้ได้นะครับจบภาษาอะไรครับ อ่า ร้องว่าอะไร ลิรอจุฬาขอไข่ ลิรอจุฬาขอไข่ อ่าเป็นบาลีถูกต้องนะครับเพราะใช้รอจุฬาอ่ะคำนี้ล่ะ โอ้โหภาพแตกมากกรีธาเป็น สันสกฤตควบกล้ำก็มีตอนางมณโฑก็มาถูกต้องนะครับสันสกฤตอ่ะต่อไป ฤทัย บาลีหรือสันสกฤต สันสกฤตเพราะ อ่าชอบใช้รอหรือตัวหรือถูกต้องนะครับ ภริยา บาลีหรือสันสกฤต บาลีเพราะใช้คำว่าริแทนเห็นไหมบาลีสันสกฤตมันชอบมีคู่คำกันนะครับ ภาพไม่หลุดปริญญาอย่างน้อยมีคำอะไรลูก รู้ได้ไงว่าเป็นบาลี ค่ะล็อกตัวสะกดตัวตามนะครับตัวสะกดซ้ำกันอย่างนี้เป็น บาลีถูกต้องนะครับวิเศษ เป็น สันสกฤตเพราะว่า สอสอนะครับ อ่ะต่อมา อิจฉา เป็น บาลีเพราะ โจโฉชอบเชยหญิงนะครับ
มา
โอเค
นะครับ คุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหมเอ้ยคุณคุ้นไหมนะครับ ครูให้พวกเราทำ สามอันใช่ไหมแต่ว่าในใบงานเนี่ยผมว่าต้องมี ห้าห้าข้อสังเกตนะครับห้าข้อสังเกตเพราะฉะนั้นเขียนแล้วส่งคุณครูนะครับ
อ่ะขอตัวแทนหน่อยสัก สองสามคน เยอะหรอกนะครับ ช่วยสรุปไอ้ใบงานที่เราทำหน่อยว่าสรุปแล้วมันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างแล้วก็ที่ต่างกันบ้างนะครับไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะคุณยกตัวอย่างมาสองอันก็ได้นะครับแล้วก็บอกคำคุณครูหน่อยอ่ะอย่างเช่นเค้ก อ่ะ ไหน อ่ะพูดให้ฟังหน่อย
ไม่
ยังไงครับบาลีสันสกฤตเป็นไงครับ
บาลีมาจากศาสนาพุทธ สันสกฤตมาจากศาสนาพราหมณ์ บาลีมีสระแปดตัว สันสกฤตมีสระสิบสี่ตัว
หมดแล้วเหรอ โอ้โห โอเคนะครับ ข้อแตกต่าง เอามาละเอียดมาก บาลีแปดตัว สันสกฤตสี่ตัว โอเค น้อยนะ ลองหน่อย ลองหน่อยสิครับ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ เป็นไงบาลีสันสกฤตเหมือนและแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ภาษาบาลีและสันสกฤตเหมือนกันตรงที่มาจากภาษาต่างประเทศ
อ่ะข้อแตกต่างบ้าง
ภาษาบาลีนิยมใช้ขอไข่ ภาษาสันสกฤตนิยมใช้พอสอ
ชาอันไหนนี่รักลองหน่อยสิ
เหมือนกันตรงที่ใช้พยัญชนะน้อยกว่าภาษาไทย ภาษาบาลีนิยมไม่นิยมคำควบกล้ำ ภาษาสันสกฤต อืม ไม่ให้เรื่องตัวตาม
สันสกฤตไม่ออกตัวสะกดตัวตามนะครับ ใครอยากตามสะกดไปก็เชิญนะครับ ใช่ไหมสุธากร เชิญหน่อยสิ แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆหน่อย
ถ้าผมเหมือนแล้วต่างกัน
เหมือนกันแต่พยัญชนะน้อยกว่าภาษาไทย
อ่าฮะ
ภาษาบาลีใช้คำไม่ไม่ใช้คำควบกล้ำ ภาษาสันสกฤตใช้ควบกล้ำ
นี่ครับที่น่าสนใจ เป็นแบบทดสอบนะครับ เป็นแบบทดสอบ ง่ายๆ สิบข้อ
เสร็จส่งนะครับ ไม่อยากให้ลอกกันนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เล่นเกมด้วยอะตอบ ไม่แบบทดสอบนะครับอันนี้